Smart Trade กับ Classic Gold โทร 026180808 เข้ามาพูดคุยกันครับกับคุณณัฐฑี จุฑาวรากุลประธานเจ้าหน้าที่บริหารจากบริษัท Classic Gold Futures จำกัดครับสวัสดีครับคุณณัฐครับ
สวัสดีค่ะคุณบรรพต
ครับผมดูเหมือนว่าราคาทองคำ 1-2 สัปดาห์ที่ผ่านมาก็ขึ้นมาโดยตลอดจุดต่ำสุดก็ยกขึ้นจุดสูงสุดก็ไปเรื่อยๆนะครับมีโอกาสมากน้อยแค่ไหนที่คุณผู้ชมที่ติดราคาทองคำอยู่ก่อนสงกรานต์นั้นจะหลุดดอยฮะ
ค่ะสำหรับตรงนี้นะก็ต้องบอกว่าการที่ราคาทองคำในระยะสั้นก็ถือว่าปรับตัวขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะก็ยังมีแรงซื้อแล้วก็ rebound ขึ้นอย่างต่อเนื่องอย่างถ้าในตอนนี้นะถ้าเกิดราคาทองคำยังสามารถสร้างฐานเหนือบริเวณ 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็มีโอกาสที่จะปรับขึ้นต่อนะคะแล้วก็อาจจะไปทดสอบเหนือระดับ 1,500 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์ได้นะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้นะสำหรับนักลงทุนที่อาจจะถือทองคำแท่งนะคะแล้วก็ไม่ได้รีบก็อาจจะรอดูก่อนนะคะในภาพการ rebound ในตอนนี้นะคะก็ยังถือว่ายังมีการแรงแบบมีแรงซื้อแล้วก็ rebound ขึ้นอย่างต่อเนื่องแต่ว่าภาพระยะกลางนะคะก็ยังดูเป็นทิศทางขาลงประกอบกับกองทุนนะคะอย่าง SPDR อย่างล่าสุดเมื่อวานนี้ก็มีการขายออกมา 2.41 ตันเพราะฉะนั้นก็จะเห็นได้ว่า ทองก็ยังคงเผชิญกับตัวความเสี่ยงทางด้านแรงขายจากกองทุนต่างๆอย่างต่อเนื่องนะคะก็ตรงนี้ก็กดดันราคาทองคำในระยะกลางนะคะแต่ว่าในระยะสั้นนะก็ถือว่ามีแรงซื้อกลับเข้ามาแล้วก็ทำให้ราคาทองคำสามารถยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะคะประกอบกับอย่างวันนี้และวันพรุ่งนี้นะคะจะมีการประชุมของทางเฟดนะวันพรุ่งนี้ก็จะมีการออกมาแถลงการด้วยของทาง FOMC นะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความคาดหวังในระยะสั้นนะคะจากมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของทางสหรัฐแล้วก็คาดหวังถึงการออกมาแถลงการของทางเฟดด้วยนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบวกกับราคาทองคำระยะสั้นนะคะก็อาจจะนักลงทุนอาจจะเข้ามาเก็งกำไรระยะสั้นได้ถ้าเกิดราคาทองคำสามารถสร้างฐานไม่หลุดบริเวณแนวรับอย่างที่บอก 1,460 เหรียญ 1,450 เหรียญ US ดอลลาร์ทรอยออนซ์นะคะก็อาจจะเข้ามาเก็งกำไรขาซื้อได้นะคะส่วนแนวต้านของวันนะคะก็ให้ดูที่ระดับ 1,485 เหรียญแล้วก็ที่ระดับ 1,495 เหรียญ US ดอลลาร์นะคะถ้าเกิดราคาทองคำนะคะ อย่างที่บอกว่าไม่หลุดแนวรับนะคะก็มีโอกาสที่จะปรับตัวขึ้นไปทดสอบแนวต้านอย่างที่บอกไว้นะคะแล้วก็ ในระยะถัดไปก็อาจจะปรับตัวขึ้นไปบริเวณ 1,500 เหรียญแล้วก็ 1,525 เหรียญที่เคยเป็นรับที่สำคัญก่อนหน้านี้นะพอหลุดลงมาตอนนี้เนี่ย 1,525 เหรียญก็เป็นเป้าหมายในการ rebound รอบนี้นะก็อยากจะให้ดูจุดในช่วงตรงนี้นะคะส่วนสำหรับวันนี้นะก็จะมีตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐหลายตัวนะประกอบกับอย่างที่บอกว่านักลงทุนก็รอคอยนะคะในการประชุมของเฟดนะเพราะฉะนั้นจะเห็นได้ว่าในช่วงสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาราคาทองคำก็เคลื่อนไหวไม่ได้ผันผวนมากนักนะคะก็ถือว่านักลงทุนก็รอคอยสำหรับประเด็นตรงนี้ด้วยค่ะ
ครับ ครับผมแต่ว่าเข้าใจว่าคืนนี้ก็จะมีการประชุมของธนาคารกลางสหรัฐวันพรุ่งนี้เป็นวันหยุดในบ้านเรากว่าจะทราบผลของธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็น่าจะเป็นวันพรุ่งนี้ตอนช่วงค่ำๆเนี่ยมันมีความเสี่ยงมากเกินไปไหมถ้าหากว่าคุณผู้ชมน่าจะถือข้ามวันครับ
ประมาณ 1ค่ะ ค่ะสำหรับนักลงทุนนะคะก็อาจจะดูว่าสำหรับวันนี้บ้านเรายังเปิดทำการนะคะเพราะฉะนั้นก็สำหรับคืนนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามีการเก็งสำหรับประเด็นตัวการประชุมของทางสหรัฐนะคะก็อาจจะปิดทำไรออกมาก่อนคืนนี้ก็ได้นะคะแล้วก็วันพฤหัสเปิดทำการก็ค่อยเข้ามาใหม่นะคะถือว่าความเสี่ยงก็มีนะคะแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้มากเหมือนอย่างเทศกาลสงกรานต์ที่หยุดยาวนะคะอันนี้ก็หยุดวันหนึ่งนะเพราะฉะนั้นนักลงทุนก็อาจจะติดตามดูแล้วก็แนะนำว่าถ้าเกิดราคาทองคำนะคะอย่างที่บอกว่าถ้ามีการปรับตัวลงมาอย่างฐานรับบริเวณ 1,450 เหรียญก็เข้ามาลองได้แต่ว่าให้จุดไปที่ระดับ 1,440 เหรียญUSดอลลาร์นะคะส่วนด้านบนเนี่ยก็แนะนำนักลงทุนว่าถ้าเกิดราคาทองคำปรับตัวขึ้นไปบริเวณ
ครับ
1,500 เหรียญแล้วก็ 1,525 เหรียญนะคะก็มีโอกาสที่จะมีแรงขายทำกำไรออกมานะเพราะฉะนั้นก็อาจจะทำกำไรบริเวณนั้นออกมาได้ค่ะ
ครับแต่ดูเหมือนว่าราคาทองคำที่ยกตัวสูงขึ้นมาตลอด 2 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะทางด้านของ SPDR Gold Trust Fund ยังไม่หยุดขายเลยนะครับตรงนี้มันเป็นภาพที่สะท้อนให้เห็นอะไรครับ
ใช่ค่ะ ค่ะสำหรับตรงนี้นะก็อย่างที่บอกว่าตัวกองทุนก็ยังคงมีการขายอย่างต่อเนื่องเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ยังถือว่ากดดันนะคะแล้วก็ทำให้การขึ้นของทองคำอาจจะขึ้นอยู่ในกรอบที่จำกัดนะเพราะว่าแรงขายก็ยังมีอย่างต่อเนื่องแต่ว่าแรงซื้อในตลาด
ครับ
physical ก็ยังเข้ามาอย่างต่อเนื่องจากฟากฝั่งเอเชียนะคะแล้วก็อย่างล่าสุดอย่างตัวธนาคารกลางอย่างรัสเซียหรือว่าตัวตุรกีเองที่ว่ามีตัวเลขเปิดเผยว่ามีการเพิ่มการถือครองทองคำนะเพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ถือว่าเป็นการผลักดันระหว่างแรงขายของกองทุนต่างๆ hedge fund ต่างๆนะคะแล้วก็แรงซื้อเข้ามาจากตลาด physical ตลาดทางฟากฝั่งเอเชียเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ต้องติดตามดูว่าแรงทางไหนนะจะมากกว่ากันแต่ว่าในช่วงนี้เนี่ยก็ถือว่าหลังจากที่มีการปรับตัวลงมาแรง rebound ก็ยังมีอยู่ในระยะสั้นแต่ว่าภาพรวมในระยะกลางก็ยังถือว่าภาพก็ยังเป็นขาลบอยู่นะคะแล้วก็ยังถือว่ากดดันอยู่ค่ะ
ครับแต่ถ้าพยายามที่จะวิเคราะห์ในส่วนของการขายของทั้ง Hedge Fund แล้วก็ SPDR Gold Trust Fund เนี่ยนี่แสดงว่าเขามองว่าราคาทองคำยังไงก็น่าจะลงไปอีกลึกมากกว่าสิ่งที่เราเห็นในช่วงสงกรานต์อย่างนั้นเหรอฮะ
ตรงนี้ต้องบอกว่าพอถ้าเกิดว่าทิศทางเป็นขาลงนะคะจากการที่มีการ rebound ขึ้นมาปรับตัวขึ้นมาได้เนี่ยเพราะฉะนั้นกองทุนก็ยังมีการลด position แล้วก็ลดพอร์ตการลงทุนอยู่นะคะเนื่องจากตอนนี้ก็อาจจะ
คือมองว่าเป็น ครับผมคือเขามองว่าเป็นขาลงหรือว่าเขาเพียงแค่เป็นการขายทำกำไรครับมุมมองคุณนัทมองว่ายังไงครับ
ตรงนี้เนี่ยทั้งสองส่วนนะคะต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าทองคำยังไม่ได้ถูกกลับมาเป็นสินทรัพย์ที่น่าลงทุนสำหรับเขาเนี่ย
ครับ
ผลตอบแทนทองคำในปีนี้ถือว่าผลตอบแทนเป็นลบนะคะตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาเพราะฉะนั้น กองทุนต่างๆก็ขายทำกำไรออกมาทั้งทางด้านทำกำไรด้วยแล้วก็ยังมองว่าทองคำอาจจะยังไม่ได้เป็นทิศทางที่ชัดเจนแล้วก็สดใสก็ยังไม่ได้กลับมาลงทุนนะคะต้องบอกว่า
ครับ
ทั้งสองมุมมองเนี่ยก็เลยทำให้กองทุนก็ยังการขายทองคำออกมาอย่างต่อเนื่องค่ะ
ครับได้ครับวันนี้ขอบพระคุณมากครับคุณนัทครับเดี๋ยวคุยกันใหม่ในวันพฤหัสบดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับผมนั่นคือมุมมองจากทางด้านของ Classic Gold Futures นะครับ